สวัสดีทุกคน วันนี้จะมา ถ่ายเบื้องหลัง หลังจากที่พระสวดมนต์ ญาติโยมก็เริ่มจะกลับแล้วนะ วันนี้ญาติโยมไม่ค่อยเยอะนะ เพราะว่าเป็นวันพระเล็กนะ แล้วก็ออกจากพรรษาแล้วนะอันนี้ก็จะเริ่ม เก็บ เก้าอี้กัน เก็บข้าวของกัน เพราะว่าส่วนมากเราจะดูแต่เฉพาะ ตอนที่พระสวดอะไรเงี้ย อันนี้คือเบื้องหลังนะ คุณยายก็มานะ คุณยงคุณยายมากัน เนี่ย คนที่มาร่วมอกร่วมใจกันมาทำบุญนะ เนี่ยทำบุญทำทานกัน นะ เนี่ย เป็นวัดที่แบบว่าชาวบ้านก็ยัง ศรัทธาแล้วก็ร่วมอกร่วมใจกันมาทำบุญนะ ทำบุญใน ลักษณะเนี้ยนะมาทำบุญกัน แล้วก็วันนี้ก็มาร่วมทำบุญกันกับอาหารแล้วก็รีบมากเลยลืมนะ ทำอาหารไว้ 2-3 อย่างแต่ก็ลืมเอามาแค่2 อย่างนะ คุณชมพู่น้อยนะเขาก็จะมาทำบุญอยู่เรื่อยๆเนี่ยทุกๆวันพระนะแล้วก็จะมีสมุนสมุนเยอะแยะเลย สมุนดีใจมากสมุน <laughs> สมุนทั้งหลาย นะ เวลาเรามาก็จะ happy มากเลยนะ happy มาก ที่แบบ พอเห็นเนี่ยก็จะวิ่งกรูกันเข้ามาเลยแบบดีใจแต่ไม่ต้องทำอะไรหรอก เพราะว่าเขารู้ว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ดูซิตัวนี้เป็น หัวหน้าฝูง ตัวนี้คงจะเป็น ผู้นำฝูงนะขาโจประจำวัดเห็นไหมขึ้นไปนั่งควบคุมบริวารทั้งหลาย <laughs> ดูกระดิกกระดาเหลือเกินนะ บริวารดู โอ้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  นะ น่ารัก นั่นแหละ อ้าวมาแล้ว นะ ดูเธอดีใจมากเลยเธอดีใจอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวเราวันนี้ คุณชมพู่น้อยก็จะเตรียมอาหารมาให้เด็กๆนะ มาให้น้องๆกันเพราะว่าปกติเราก็เอามาให้อยู่แล้วนะ เอามาให้ เป็นแบบว่า ดู ไม่ต้อง นั่นแหละคนก็เริ่มทยอยกันกลับแล้วนะส่วนมากจะมาแบบเว้นมอเตอร์ไซค์กันมา โอ้คุณยายก็มาเห็นไหม คือเนี่ยดูคุณยายก็มา ร่วมเว้น
เดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กินลูกเดี๋ยวได้กิน
นะ ดู
เดี๋ยวได้กินลูกเดี๋ยว
ดูสิทุกคนดูดีอกดีใจกันมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดีอกดีใจกันมากเลยโอ้
เอาแล้วข้าวไปไหนเนี่ย
น้องดีใจมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้าวไปไหนวะ
ไม่รู้ว่าเอาข้าวมาหรือเปล่าแต่หมา
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
กรุงเทพจะไม่ค่อยกินข้าวเหมือนหมาบ้านนอกหรอกดู
เดี๋ยวใจเย็นลูกใจเย็นข้าวไม่ได้เอามา
แต่ละ ดู
ข้าวไปไหนวะ
นั่นแหละวันนี้รีบมาก ข้าวก็ไม่ได้เอามาเยอะเอามากัน ข้าวก็ไม่ค่อยได้เอามากัน เนี่ย
ใจเย็นลูกใจเย็น
โอ้ใจเย็นลูกใจเย็น อย่าทะเลาะกันนะถ้าทะเลาะกันจะไม่เอามาให้กินอีก
อย่าทะเลาะกันเดี๋ยวพรุ่งนี้
<laughs> อย่าทะเลาะกัน
นะคะสาธุด้วยนะคะ
น้องหมอน
สาธุด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
<laughs> นั่นแหละ เนี่ยดูเด็กๆรอกันทุกคนรอกันแบบใจจดใจจ่อเรามีอาหารแบบ ตักเศษหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็มา ร่วมกันเห็นไหม น้องๆกิน
มีเรื่อง มีทาสปะ อ๋ออย่ากัดกันลูกอย่ากัดกันกัดกันไม่ได้
โอ้ยน้องๆโอ้ยน้องๆลมกินกันแล้ว
ฮะ ฮะ เอาหรือเอาไปกันนะ
อ้าว ก็ย้ายที่จ้ะย้ายที่มาเด็กๆทุกคนตามมาเขามีที่แบบให้น้องสุกินโอ้
ย้ายมาย้ายมา
คุณชมพู่น้อยเนี่ยเอาไปให้จนแบบ หลายๆที่นะและบางที่ก็จะแบบติดป้ายประกาศเลย ห้ามให้อาหารหมา เพราะว่าหมาเนี่ยมีเจ้าของแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็ได้ไปแล้วเราเวลาเราไปนี่เราเห็นป้ายแล้วก็จะรู้สึก สงสารเนาะเพราะว่าเวลาขับรถผ่านเนี่ย
เอาลูกมามานี่มา
พวกเนี้ยเขาจะ
โอ๊ยแต่ละขอโทษลูก อ่ะเร็ว
พวกเนี้ยเขาจะ จำได้นะแค่ได้ยินเสียงรถอะเขาก็วิ่งมาแล้ววิ่งตาม มองดูแล้วโอ้น้ำตาจะไหลเพราะว่าสงสารนะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะให้อาหารได้แล้วเพราะว่าเขาประกาศว่า ห้ามให้อาหารหมา บริเวณนี้ติด เราก็เลยไม่ให้อีกเลยนะ
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
แต่ทุกครั้งอะที่ไปอะ ทุกครั้งที่ไปอ่ะทุกคน เวลามันได้ยินเสียงเรานะเสียงมอเตอร์ไซค์แค่นิดเดียวอ่ะก็จะวิ่งกรูกันออกมาแล้วนะ ที่เคยให้ตลอดเนี่ยไม่ได้ให้แล้วตอนนี้เอามาให้ในวัด ซึ่งจะกินกันแบบ อร่อยอร่อยนะมันเป็นน้ำใจเล็กๆน้ำใจเล็กๆช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะ น้องๆมีความสุขกับการกินนะ น้องๆมีความสุขกับการกิน นะ
นี่ก็มี
เนี่ย
จ้า
จริงๆอะตรงนี้ก็มีไก่นะ ไก่แจ้ดูน่ารักน่ารักนะ ไก่ก็ดูน่ารักน่ารักเยอะวัดนี้เป็นวัดที่ร่มรื่นนะวัดโคก นะวัดโคก ไม่ทะเลาะกันห้ามทะเลาะกันนะจ๊ะเด็กๆห้ามทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกัน ถ้าทะเลาะกันเดี๋ยวจะไม่ให้กินแล้วนะ ห้ามทะเลาะกันลูกห้ามทะเลาะกันแบ่งๆกันกิน แบ่งๆกันกินลูกแบ่งๆกันกินอ่ะแบ่งๆกันกินอย่าทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกัน ตัวเนี้ย นางน้อยตัวนี้ยังไม่ได้กินเลย ได้กินแล้วยังโอ้ได้กินแล้ว โอเค นะโอเค ก็
ไปไหนคุณสลิงอ่ะ
นะหลังจากกินแล้วไม่ทะเลาะกันลูกไม่ทะเลาะกันห้ามทะเลาะกัน โอเคนะ อย่าทะเลาะกันอันนี้ไม่ได้กัดกันแต่ว่าขู่กันเฉยๆ <laughs> ขู่กันเฉยๆ โอเคนะ ขอให้ทุกคนมีความสุข ในวันใหม่ๆของวันศุกร์วันนี้นะวันพระวันศุกร์ขอให้สุขสันต์และก็ร่ำรวยร่ำรวยกินไม่ไหวใช้ไม่หมดนะ สวัสดี